ไอ้นี่ขาหักนะครับ มันยังไม่ตาย จะคลานไปไหนละจ๊ะ ฮะ จะคลานไปไหนเหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าปล้นพี่บ่อย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel แมวคลิปกับเกม Kenshi ซึ่ง part นี้เป็น part ที่ 3 แล้ว จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการต่อสู้กับพวกโจรนะครับ ซึ่งพวกโจรเนี่ยมันก็บุกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะป้องกันหมู่บ้านยากพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วนะครับ แล้วผมก็สร้างหมู่บ้านของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ ผมก็จะสร้างในส่วนของกำแพงนะครับ นี่ ล้อมไว้เลยนี่ ก็คือสร้างกำแพง ล้อมในส่วนของอาหารนะครับ พวกฟาร์มพวกนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้พวกสัตว์มันมากินพืชผลของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ผลิตอาหารได้เรื่อยๆนะครับ อาหารผมก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ทำให้คนของผมเนี่ยไม่ต้องหิวอีกต่อไป ส่วนต่อมานะครับ ผมก็ได้สร้าง กังหันลมนะครับ เพื่อผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็สร้างบ้านเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นบ้านใหม่ของผมนะครับ ผมก็เพิ่งวิจัยมาเป็นบ้านขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างสิ่งก่อสร้างที่ นี่ แล้วผมก็ได้สร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตอาวุธ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ อยู่ในบ้านหลังนี้ ส่วนกำแพงเนี่ยผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะส่งคนออกไปสำรวจเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของ กรงขังนะครับ นี่สำหรับกรงขังเนี่ยผมก็ได้จับพวกนักโทษนะครับ พวกโจรเนี่ยมาขังเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะกล่อมพวกมันนะครับนี่ ซึ่งเราสามารถกล่อมพวกโจรหรือพวกคนต่างๆนะครับ ที่เราไปจับมาได้นะครับ โดยการจับพวกนี้เนี่ยขังเอาไว้นะครับ แล้วเราก็รอให้มันมีรูปเครื่องหมายแบบนี้นะครับ เครื่องหมายคำพูดแบบนี้แล้วเราก็ไปคุยกับมัน นี่ เราก็รอเพียงแค่ให้มันมายอมมาเป็นพวกเดียวกับเรานะครับ แล้วก็ค่อยๆกล่อมมันเรื่อยๆ บางทีมันอาจจะไม่ยอมนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งคนไปค้าขายกับ เมืองอื่นๆนะครับ ซึ่งเราจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมไปค้าขายแล้วก็ได้เงินมาประมาณ 50,000นะครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งคนของผมไปต่อนะครับ นี่ แล้วผมก็จะไปหาในส่วนของ สมุดหนังสือด้วยนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการวิจัยต่อ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมวิจัยได้เป็นระดับ 3 แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องการอัพการวิจัยให้เป็นระดับ 4 นะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างอาวุธแล้วก็ชุดเกราะที่สูงๆได้นะครับ ซึ่งในส่วนของการวิจัยระดับ 4 เนี่ยมันต้องการใช้ Ancient Sign Book นะครับ ก็คือเป็นหนังสือของผู้มาก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ต้องไปตามหานะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ หนังสือเล่มนี้ ในส่วนต่อมาเนี่ยผมก็กล่าวว่าผมจะสร้างในส่วนของอาวุธนะครับ ผมก็จะวิจัยในส่วนของอาวุธเลยสำหรับ part นี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งคนของผมไปนะครับ แล้วก็ไปตามหา อุปกรณ์ที่ใช้ในการวิจัยต่อ โอเคสำหรับ part นี้นะครับ ก็มีเพียงประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ส่งคนมาแล้วนะครับ นี่ เพื่อมาหาในส่วนของ Ancient Sci Book นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือ Black Desert City นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองของพวกหุ่นยนต์นะครับ เป็นพวกหุ่นยนต์ skeleton นะครับ ที่นี่พวกสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้นะครับ เพราะว่า จะมีฟ้าฝนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ฟ้าจะชอบผ่าใส่ร่างกายด้วยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมสภาพลงด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อพวกเรามากนะครับ นี้ผมก็จะไปหาคนต่อนะครับ นี่ ที่นี่รู้สึกว่าจะมีหุ่นยนต์ เพราะนั้นผมก็จะจ้างหุ่นยนต์เข้ามานะครับ นี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้หุ่นยนต์มาแล้วนะครับ ซึ่งเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์เนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์ skeleton นะครับ เป็นเผ่าพันธุ์ที่ อยู่มาก่อนพวกเรานะครับ ในโลกของ kenshi เนี่ยก็จะเป็นโลกที่ ถูกทำลายโดยการสงครามนะครับ ก็เนื้อเรื่องของ kenshi นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ โลกนะครับที่ถูกทำลายนะครับ ซึ่งผู้ที่มาก่อนนะครับเขาเรียกว่า Ancient นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่สร้างพวกเทคโนโลยีทันสมัยนะครับ พวกนี้โดยเฉพาะพวก skeleton นะครับที่เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ ทีนี้ก็เกิดสงครามขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ โลกของ kenshi เนี่ยถูกทำลายลงนะครับ แล้วก็ทำให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ มีแต่ทะเลทรายแล้วก็มีโลกที่ผุพังแบบนี้ ทีนี้พวกที่ หลงเหลืออยู่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม skeleton นะครับ ก็ได้มาตั้งรกรากในที่นี้นะครับ เพื่อหลีกหนีสงครามนะครับ ส่วนพวกมนุษย์แล้วก็เผ่าพันธุ์อื่นๆเนี่ย ก็ได้ทำการแยกย้ายกันไปนะครับ แล้วก็ไปตั้งเมืองของตัวเอง ส่วนของ Ancient เนี่ยก็ได้สูญหายไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แต่มรดกนะครับ ก็คือพวกหนังสือหรือภูมิปัญญานะครับ ของพวก Ancient ที่เราสามารถไปหาได้ตาม map นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือที่นี่นะครับ ที่เราจะสามารถหาได้ ทีนี้ผมก็จะไปซื้อนะครับ นี่ก็จะขึ้นไปใน ที่นี่เมื่อขึ้นไปในร้านค้านี้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้าใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่มี ในส่วนของ สมุดนะครับ นี่ผมจะพาเขาขึ้นมา ในร้านค้านี้นะครับ นี่ ในส่วนของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะอยู่ได้ที่นี่นะครับ แต่สำหรับมนุษย์เนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าค่า status เนี่ยของผมเนี่ยลดฮวบเลยเพราะว่าถูกฟ้าผ่านะครับ ฟ้าเนี่ยจะผ่าเรื่อยๆนะครับทำให้ไฟฟ้าสถิตเนี่ยโดนกับร่างกายสิ่งมีชีวิต แล้วก็ทำให้ไม่สามารถอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่พวก skeleton ก็เลยมีชีวิตอยู่ได้สบายนะครับ โดยที่ไม่ถูกคุกคามโดย พวกเผ่าพันธุ์ภายนอกนะครับ ทีนี้ผมจะซื้อทรัพยากรต่อมา ทีนี้ผมก็จะซื้อในส่วนของหนังสือนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีอาวุธระดับสูงๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นระดับ high ระดับ เอทเลยนะครับ เพราะนั้นที่นี่เนี่ยมีแต่อาวุธดีๆมากนะครับ แต่ว่าราคาจะแพงมาก ทีนี้ผมก็จะซื้อในส่วนของ สมุดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่ามีสมุดอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย รู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีนะครับ แต่จะมีในส่วนของ Engineer Research นะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะซื้อในส่วนนี้มา Engineer Research ก็จะใช้ในการวิจัยด้วยนะครับ ผมก็จะซื้อมาเลย ในเกมนี้มีปืนด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ซื้อนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าเราจะหาใบ craft มา craft เองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ AI Core เนี่ยเราก็ต้องใช้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อไปเลย AI Core ก็ใช้ในการ research เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในนี้มันก็เขียนไว้อยู่ แต่ทีนี้ เราก็ไม่มีตังค์แล้วนะครับ เหลือตังค์ประมาณ10,000ผมก็กะว่าจะซื้อในส่วนของ ปูปินนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ทีนี้ในส่วนของนี้ โอเค รู้สึกว่าเราจะมีตังค์ไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปค้าขายต่อนะครับ แล้วค่อยมาซื้ออีกทีนึง โดยผมเนี่ยจะทิ้งหุ่นยนต์ของผมไว้นะครับที่นี่ แล้วก็จะเอาเจ้าเคนจิเนี่ยกลับบ้านนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราอยู่นานไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้ ยิ่งอยู่นานเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย ได้รับ damage จากไฟฟ้าสถิตนะครับ เพราะนั้นผมก็จะส่งเจ้าเคนจิกลับบ้านนะครับ ส่วนเจ้า skeleton เนี่ยผมก็จะไว้ที่นี่นะครับ ผมก็จะ พาเจ้าเคนจิกลับนะครับ นี่ค่อนข้างไกลจากบ้านเราพอสมควรนะครับ นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเจ้าเคนจิอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ กดให้เขาไปที่เมืองนี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับลดทีละนิดทีละนิดเลยนะครับ เพราะว่าฟ้าจะผ่าลงเรื่อยๆนะครับทำให้โดนไฟฟ้าสถิต ก็จะทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาคนนะครับ ไปค้าขายแล้วก็ พอได้เงินเสร็จเนี่ย ผมก็จะให้เจ้า skeleton เนี่ยมาซื้อของจากที่นี่ต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ไปค้าขายต่อครับ ตอนนี้นะครับผมได้ส่งพ่อค้าของผมมานะครับ แล้วก็โดนไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ นี่เจ้าพวก fox นะครับ พวกปีศาจ fox พวกนี้นะครับ มันมาไล่ฆ่าผมนะครับ แล้วทีนี้บังเอิญว่า ตอนที่ผมวิ่งมาเนี่ยก็มีทหารนะครับคอยมาช่วยผมก็เลยทำให้ผมรอดตายได้นะครับ ซึ่งจากที่ผมได้คุยกับพวกทหารพวกนี้นะครับ พวกทหารเหล่านี้ก็ได้บอกผมว่า เจ้าพวก fox พวกนี้จะเป็นพวกมนุษย์กินคนนะครับ และไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีหัวหน้าด้วยนะครับ ซึ่งหัวหน้ามันเนี่ยถ้าหากว่าเราตัดหัวหัวหน้ามันมาได้นะครับ แล้วเอามาให้พวกทหารเนี่ยเราก็จะได้ค่าหัวด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาแล้ว1หัวนี่ ก็ราคาต้อง 6,000 เลยนะครับ ต่อหัว ซึ่งถือว่าราคาแพงมากนะครับ ในเมืองนี้ ซึ่งเมืองนี้ก็จะชื่อว่าเมืองมองเกลนะครับ อยู่กลางท่ามกลางหมอกนี้เลยนะครับ นี่ เจ้าพวกนี้มันก็ไล่ตามผมมานะครับ ผมก็กะว่าจะมาหาซื้อของนะครับ มาค้าขาย กลับกลายเป็นว่ามาเจอไอ้เจ้าพวกนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับ ที่ได้ตัดหัวพวกหัวหน้ามันมาได้ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้สู้เองหรอกครับ ผมให้พลทหารนั้นฆ่านะครับ แล้วผมก็ไปทำการ จิกตัดหัวมาเลย นี่ผมก็จะเอาหัวไปขายนะครับ นี่เราก็จะวิ่งเข้าเมืองก่อน ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเมืองเมืองนี้จะอยู่ท่ามกลาง หมอกที่มีแต่พวกมนุษย์กินคนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ต่อนะครับ เห็นเขาต่อสู้กันแล้วก็จะไปเนียนต่อนะครับว่า ไม่แน่นะครับ อาจจะเจอ หัวหน้ามันก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัดหัวเอามาขาย เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า มีหัวหน้ามันหรือเปล่า รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ ที่ตรงนี้ ว่าน่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะเก็บอาวุธมันมา เอาไปขายต่อ นี่ เป็นการปั๊มเงิน หัวละ 6,000 นี่ก็ถือว่าแพงมากนะครับ แสดงว่าที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะไปเยอะ ถ้าหากว่าเจอหัวหน้ามันเรื่อยๆเนี่ย เรารวยเละเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ในส่วนของหัวหน้ามันเนี่ยก็จะใช้ดาบ คาตานะนะครับ เป็นอาวุธ จะไม่ใช่ดาบหรือกระบองแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเราจะไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค้นศพ เผื่อเราจะได้หัวมาอีกสักหัวหนึ่งนะครับ ให้ดูซิ นี่ไงครับ นี่มันชื่อว่าฟ็อกปรินนะครับ นี่เป็นหัวหน้าของพวก เผ่าพันธุ์มันกินคน นี่ โชคดีที่เรามาที่นี่นะครับ ไม่เสียเที่ยว นี่ เราก็จะไปหาต่อนะครับ รู้สึกว่าเจ้านี่ไม่มีแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ สำหรับในส่วนของการวิจัยเนี่ยเราก็วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาจจะสร้างในส่วนของอาวุธที่เกรดดีขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาไปวางไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถสร้างอาวุธที่เกรดดีขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องการเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ ก็คือเราจะต้องให้ค่า Weapon Smith นะครับ ถึงระดับ 20 ก่อนนะครับเลเวล 20 ขึ้นไปก่อนเราถึงจะสามารถ สร้างในส่วนของอาวุธที่ดีขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องฝึกคนของเราโดยการ craft ในส่วนนี้เรื่อยๆนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างอาวุธแล้วก็ชุดเกราะดีๆให้กับคนของผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้แยกคนของผมนะครับ ประมาณ 10 คนนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการสู้รบนะครับ นี่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ที่ผมหาได้ที่เก่งที่สุด ในหมู่บ้านของผมนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาคนของผมนะครับ ไปบุกรังโจรเลยนี่จากที่มันมาบุกเราเยอะบ่อยๆนะครับ คราวนี้เราจะไปบุกมันบ้างนะครับ คอยดูเดี๋ยวเราจะไปกวาดล้างมันให้สิ้นซากเลย จุดที่ผมจะไปนะครับ ก็คือจุดบริเวณตรงนี้งั้นผมก็จะให้คนของผมไปตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราไปหาดูกันครับว่า แคมป์ของพวกโจรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน เราจะได้ไปปราบปรามมันให้หมด นี่เราก็จะเดินทางไปอย่างรวดเร็วนะครับ มาเจอแล้วครับ นี่แก๊งโจรนะครับ เดี๋ยวหยุดเวลาก่อนนะครับ นี่พวกโจรมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับ มาย้ายถิ่นฐานอยู่เรื่อยๆ ไอ้พวกโจรเนี่ยมันจะชอบย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราก็มาเจอครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คือกวาดล้างมันให้หมดนะครับ เพราะว่าในฐานะที่มันมาบุกปล้นหมู่บ้านเรานะครับ เราก็จะไป ฆ่าล้างมันให้หมด นี่ยกแคมป์เลยมาไอ้หนู นี่แน่ สู้มันสู้มันพวกเราสู้มัน นี่อย่าให้มัน รอดไปได้ฆ่ามันให้หมด นี่ นี่แน่นี่ พี่มีของดีกว่าน้อง นี่ พวกโจรมันใช้แค่ชุดเกราะธรรมดานะครับ แต่ผมเป็นชุดเกราะระดับดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันฟันผมแทบไม่เข้านะครับ นี่ และอย่างคนของผมนี่ก็มี skill ในการต่อสู้สูงแล้วนะครับ สำหรับคนที่ผมเอามาเนี่ย เพราะนั้นสู้ได้สบายๆครับ นี่แน่ นี่ เก๋าหรือจ้าฮะ เหลืออยู่คนเดียวหรือจ้าฮะ ฮะ ฮะ ยังจะเก๋า นี่ นี่แน่ เอื้อ นี่ไอ้นี่มันเก่งครับ แม่ นี่แน่ เก่งยังไงก็สู้10 คนไม่ได้หรอกน้อง นี่แน่ นี่ คนเดียวหรือจ๊ะ นี่ นี่แน่ มันใกล้ล้มแล้วครับ นี่ จะเป็น The Last Samurai เหรอจ๊ะ ฮะ นี่ นี่ ฟันมันเข้าไปครับ นี่ โอ้ยนี่มันเก่งครับ นี่ แต่สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี ไอ้นี่ขาหักนะครับ มันยังไม่ตาย จะคลานไปไหนละจ๊ะ ฮะ จะคลานไปไหนเหรอ ฮะ ฮะ ได้ข่าวว่าปล้นพี่บ่อยแหน เป็นไงล่ะจ๊ะ ทีนี้เราก็เสร็จไปแล้วนะครับ 1 กลุ่ม เราก็ได้ฆ่าล้างบางมันทั้งก๊กเลยนะครับ นี่ในแคมป์นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็พยาบาลคนของเราก่อนนะครับ นี่ค่อนข้างจะมีคนบาดเจ็บเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้แคมป์ของพวกโจรนะครับในการพักผ่อนรักษาตัวก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วในเวลาตอนนี้ก็คือเกือบๆจะ2 ทุ่มแล้วเพราะฉะนั้น ผมก็ได้คนของผมเนี่ยพักผ่อนรักษาตัวเพื่อที่จะฟื้นฟูบาดแผลนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเดินทางต่อแล้วก็ไปกวาดล้างพวกโจรต่อนี่เราก็จะเอาคนที่ บาดเจ็บเยอะๆนะครับไปพักผ่อนก่อน นี่ ไปนอนรักษาตัวนะครับ ใช้ที่นอนของพวกมันเลยในการรักษาตัว ส่วนพวกของเนี่ย ผมก็จะเก็บของของพวกมันมาด้วยนะครับ ผมก็ได้ส่งคนนี่ เอากระเป๋ามาด้วยนะครับเพราะนั้นผมก็จะเก็บของของมันมาขายด้วย นี่ อ่ะไอ้นี่มันยังไม่ตายครับ นี่แน่ฮะนี่แน่ฮะไม่ตายหรอจ๊ะนี่ ปล่อยให้ตายสมใจ นี่เราก็จะไปหาดูของมันสิว่ามันมีของอะไรดีๆบ้าง มันมาปล้นเราเราก็ปล้นมันคืนนะครับ ผมจะหาของที่เป็นสีระดับสีฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นของที่ราคาดีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นของสีขาวเนี่ยมันจะขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสีขาว ผมก็เลยจะต้องหาของที่มันเป็นสีฟ้านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะ ไม่เก็บเอาไว้ ก็จะปล่อยไป โอเคก็น่าจะหมดแล้วครับ ทีนี้เราก็ จะให้คนของเราพักผ่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปหาพวกโจรต่อนะครับ แถวๆนี้ก็น่าจะมีอีกรอบๆนี้นะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะไปเช็คแถวๆรอบๆบ้านเราด้วย แต่ตอนนี้เราก็จะพักผ่อนที่นี่ไปก่อน ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจมาทั่วแล้วครับบริเวณแถบนี้ก็ไม่เจอเลยนะครับทีนี้ผมก็มาเจอในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เป็นค่ายนะครับทีนี้ผมก็จะนำคนของผมนะครับไปปราบปรามเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาไปพอสมควรนะครับในการเดินหา กว่าจะเจอ เพราะนั้นผมก็จะบุกไปเลย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมหวังว่า อยู่ด้านล่างครับ เจอแล้วครับมันอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นี่เองแต่ค่อนข้างที่จะเป็นรังใหญ่นะครับดูจำนวนคนแล้วเนี่ยเยอะมากเลย เพราะนั้น มีประมาณ25คนนะครับโอ้เยอะมากครับ ทีนี้คนของผมนะครับผมก็จะเอาคนของผมนะครับไปบวกเลย ชอบมาบุกบ้านพี่เหรอฮะนี่เราก็จะสู้ไปเลย นี่แน่ โอ้คนเราค่อนข้างจะเสียเปรียบเรื่องจำนวนนะครับ เรามาดูกันครับว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า คนของผมมีน้อยกว่านะครับเรามาดูกันนะครับว่าคนของผมเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่าคนของผมเนี่ยมีประมาณแค่10คนนะครับ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยมีอยู่25คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้คนของผมนะครับล้มไป2แล้ว แย่แล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า นี่นะครับ ตอนนี้ล้มไป3แล้วครับ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะสู้ไม่ได้นะครับ ดูกันต่อครับ หวังว่าจะสู้ได้นะครับ ตอนนี้คนของผมล้มไป3ล้มไป4แล้วครับ โอ้แย่แล้วครับ ตอนนี้ จะยังไงเอ่ยตอนนี้จะยังไง นี่ ตอนนี้ล้มไป5แล้วครับคนของผม แต่ฝั่งหนึ่งก็เสียหายเยอะนะครับ ตอนนี้ สงครามนี้ชี้ชะตานะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป ตอนนี้คนของผมเหลืออยู่แค่4คนนะครับล้มไป6แล้วจะยังไงเอ่ย จะยังไงเอ่ย ตอนนี้คนของผมขาหักด้วยนะครับ ตอนนี้ จะยังไงจะยังไง ผมคิดว่าฝั่งผมน่าจะชนะนะครับตอนนี้ เหลืออยู่แค่กี่คนเอ่ย เหลืออยู่แค่ คนเดียวนะครับ2คนครับ ฝั่งโจรเหลือแค่2คนนะครับ โอ้แต่ผมเจ็บหนักนะครับ25-10นะครับนี่ นี่แน่ ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายครับเรียบร้อย แต่คนของผมค่อนข้างที่จะเจ็บหนักมากนะครับ ผมก็ต้องให้คนของผมรักษา คนที่ล้มไปก่อนนะครับ นี่แน่นี่25คนพี่ก็ไม่หวั่นน้อง นี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลืออีก1คนครับ นี่ ถือว่าโชคดีนะครับที่เราใส่ชุดเกราะดีๆมา ก็เลย สู้ได้นะครับ นี่แน่ นี่ เก่าเหรอจ๊ะฮะเก่าเหรอนี่เฮือโอ้ยนี่มันเก่งครับนี่ขนาด5 รุม 1นะครับ นี่แปลว่าไม่น่ารอดครับโดนฟันขนาดนี้เรียบร้อย ยังมีตรงล่างข้างล่างอีกหนึ่งครับ โอ้ เยอะครับเรียบร้อยครับ จบสิ้นครับแคมป์นี้ ไอ้นี่คานจะคานไปไหนฮะจะคานไปไหนมาปล้นบ้านพี่เหรอจ๊ะฮะนี่ ชอบปล้นบ้านพี่นัก ก็ตายไปซะจ้ะ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็ทำภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือการมาปราบปรามพวกโจรนะครับ ทำให้พวกโจรเนี่ยไม่มาบุกบ้านเราอีกต่อไปแล้วในตอนนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าผมจะสามารถหาสมุด Ancient Book ได้หรือเปล่านะครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม